อ่ะโอเค
เปิดปุ๊บเจอตัวต้นของฉันแล้วก็คือฉันเป็นเพศที่สี่ไง
อืม เจ้าที่สี่
เพศที่สี่ไง
ไม่ใช่สามด้วย
ไม่ใช่สาม
ไม่ใช่สามด้วย
ไม่ใช่สามด้วยสี่ไงใช่หมอบอกว่ามีแค่คงเดียวในโลกนี้เป็นแบบนี้
สี่ มีแค่คงเดียว
มีแค่ของเดียว เพศที่สี่คือฉัน
เพื่อนถามว่า
จบ
เพื่อนถามว่า
ไม่ต้องอธิบาย จบทุกสิ่งทุกอย่างบอกแล้ว
เพื่อนถามว่า
บอกแล้ว บอกแล้วมาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้ว
เพื่อนหมู
อย่า อย่าอธิบายอย่าตัดสินใจแทนเพื่อน เพื่อนไม่มีใครถาม บอดหัวแดง
ให้เบานั่นแหละ สร้างมาเพื่อนถามว่าสมหญิงอ่ะ
โอ้ยเนาะ แสบเนาะ
เขาบอกว่าคนรักกันนะห้ามรังเกียจกัน เวลาเธอนอนตอนกลางคืนนะเธอหันหน้ามาหาฉันนะฉันยังไม่เคยเลย